พระคำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่ พระธรรมสดุดี บทที่หนึ่งร้อยยี่สิบ คำอธิษฐานขอการช่วยกู้ให้พ้นจากผู้กล่าวร้าย เมื่อข้าพเจ้าทุกข์ใจ ข้าพเจ้าได้ร้องทูลพระยาเวห์ และพระองค์ทรงตอบข้าพเจ้า ข้าแต่พระยาเวห์ ขอทรงช่วยกู้ข้าพระองค์ให้พ้นจากริมฝีปากมุสา ให้พ้นจากลิ้นที่ล่อลวง แน่ ลิ้นที่ล่อลวงเอ๋ย พระองค์จะประทานสิ่งใดแก่เจ้า และจะทรงเพิ่มเติมสิ่งใดแก่เจ้าอีก ลูกธนูคมของนักรบ กับถ่านไม้ซากที่ลุกโพลงน่ะสิ วิบัติแก่ข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้าอาศัยกับคนเมเชค ที่พักอยู่ท่ามกลางเต็นท์ของคนเคดา ข้าพเจ้าพักอยู่นานเกินไปแล้ว กับผู้เกลียดสันติภาพ ข้าพเจ้าชอบสันติภาพ แต่เมื่อข้าพเจ้าพูด พวกเขาหนุนสงคราม พระธรรมสดุดี บทที่หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คำอธิษฐานขอทรงช่วยให้พ้นจากผู้ข่มเหง ข้าพเจ้าร้องทูลพระยาเวห์ด้วยเสียงของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอพระกรุณาจากพระยาเวห์ด้วยเสียงของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าระบายความทุกข์ของข้าพเจ้าต่อพระองค์ ข้าพเจ้าทูลเรื่องความลำบากต่อพระองค์ เมื่อจิตวิญญาณของข้าพระองค์อ่อนละอา พระองค์ทรงรู้จักทางของข้าพระองค์ ในวิถีที่ข้าพระองค์เดินไป พวกเขาซ่อนกับไว้ดักข้าพระองค์ ขอทรงมองทางขวาข้าพระองค์ และทอดพระเนตร เพราะไม่มีใครเหลียวแลข้าพระองค์ ข้าพระองค์ไม่มีที่หลบภัย ไม่มีใครห่วงใยข้าพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์ ข้าพระองค์ร้องทูลพระองค์ ข้าพระองค์ทูลว่า พระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัยของข้าพระองค์ เป็นมรดกส่วนของข้าพระองค์ในแผ่นดินของคนเป็น ขอทรงฟังเสียงร้องทูลของข้าพระองค์ เพราะข้าพระองค์ตกต่ำมากนัก ขอทรงช่วยกู้ข้าพระองค์ให้พ้นจากผู้ข่มเหง เพราะพวกเขาแข็งแรงเกินกำลังข้าพระองค์ ขอทรงพาข้าพระองค์ออกจากคุก เพื่อข้าพระองค์จะขอบพระคุณพระนามของพระองค์ คนชอบธรรมจะล้อมข้าพระองค์ไว้ เพราะพระองค์จะทรงทำแก่ข้าพระองค์อย่างดี